ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เอ่อเครื่องของคุณกรณ์ครับ อันนี้ตัวซื้อเพิ่นเพิ่นเขียนมาเนาะ นะครับ คนหลังเขา <laughs> เป็นนิเวศหกหกแปดแปดไอครับ คือว่าเพิ่นส่งมาให้ผมจูนเครื่องใหม่ๆครับ ผมทำการแก้ไขนะ ผมล้างคาบูให้ เปลี่ยนผ้าปั๊มคาบูใหม่ครับ แต่ระบบสายมันเป็นสิ้นผมก็เช็คให้คือว่าเอ่อสภาพเส้นเก่าก็ถือว่ายังใช้ได้ยังดีอยู่เนาะ ก็ล้าง ให้หมดทุกอย่างแล้วพวกระบบคอยไฟ ตั้งระบบอ่าตั้งคอยไฟให้ใหม่ด้วยครับ ระบบไฟนะ ก็ถือว่าโอเคครับ ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ โอเคเนาะ อืมลองใส่เบิ้งครับ ลองใส่เบิ้ง <coughs> นี่ครับเจ้าของเครื่องอยู่จังหวัดภูเก็ตครับ เดี๋ยวส่งกลับให้มื้ออื่น